ความสัมพันธ์ที่ถามว่า มันเกิดจากความเหงาหรือมันเกิดจากความรักนะคะ อันนี้มัน จะบอกว่า ความเหงามันก็มีส่วนนะคะ ความที่ มันเป็นคู่วิบากกรรมมาเพื่อมาชดใช้กรรมเนี่ยมันก็มีส่วนนะคะ มันไม่ใช่คู่ที่บอกก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะเป็นคู่ที่ เหมือนกับว่า มันต้องมาเจอกัน มันต้องมาเจอกัน ตัวเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ปรับเปลี่ยนอะไรบ่อย เป็นคนที่ไม่ได้ยึดมั่นอยู่กับความรักในทางใดทางหนึ่ง ก็เรียกว่าจะบอกว่าความรักก็เป็นคนที่แบบ มักมาก มีคู่เยอะ มีทางเลือกเยอะอะไรแบบนี้ แต่ว่าหามาแฮปปี้กับคู่ไหม มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันนะคะ ภาวะอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์นะคะ ดังนั้นถึงบอกว่าความรักของเราเนี่ยเป็นความรักที่ เนี่ย มันต้องใช้ความคิด ต้องมีสตินะคะ ต้องมีปัญญา มีความอดทนนะคะ มีความเมตตา นะคะก็เหมือนกับว่าความรักของเราเนี่ยหลักพรหมวิหารสี่เอาเข้ามาใช้ได้เลยนะ ความไว้เนื้อเชื่อใจความซื่อสัตย์นะคะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ ความเป็นกลางนะคะเมื่อคุณพบเจอสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้ดังใจคุณนะคะนิสัยที่เขาไม่ดีในแง่มุมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องวางเป็นกลาง ไม่ยึดติดมา ไม่นำพามาให้เกิดความระแวงในระยะยาวนะคะ บอกได้เลยว่าความรักของเรา มันเป็นความรักที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยอะค่ะนะคะน้องอิม มันเป็นความรักที่ มากมายหลากหลาย <laughs> ดูดิเห็นไหมความรักที่มากมายหลากหลายนะคะเพียงแต่คู่นี้ที่มาเจอกันมันเป็นคู่ที่ชะตาชีวิตมันจำเพาะเจาะจงมาให้เจอกันในช่วงนี้ ต้องมาชดใช้ในสิ่งที่เราเคยทำกันและกันไว้นะคะจะอยู่ยั่งยืนได้ต่อไปนั้นต้องขึ้นอยู่กับสติปัญญานะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นขึ้นอยู่กับพรหมลิขิตนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความเหงาหรอกค่ะนะมันเป็นความรักที่เกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรมันถูกกำหนดมาแล้วไม่มีเหตุบังเอิญนะคะสำหรับความรักของเรา